สวัสดีจ้า Hello 大家好，又夠鐘整餸俾大家睇啦嚇。今日炒矮瓜，今日整魚肉炒矮瓜。วันนี้จะมาทำผัดเนื้อปลาผัดมะเขือยาวนะคะ เนื้อปลาผัดมะเขือยาวจ้า อันนี้เป็นเนื้อปลาที่เราทอดแล้วนะ ทอดไม่สุกนะคะ ทอดให้แค่ข้างนอกมันออกเหลืองๆนะคะ ข้างในยังไม่สุกนะคะ 呢個魚肉嚟嘅嚇，我炸咗之後咧就炸唔熟嘅嚇，出邊係黃黃地，入邊仲未熟嘅嚇。有矮瓜啦，มีมะเขือ มะเขือม่วงค่ะ มะเขือยาวนะคะ เรามีพริกชี้ฟ้า กระเทียมสับ แล้วก็มีเต้าซี่ มีต้นหอม มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีพริกโคมไฟนะคะ พริกสีเขียวนะคะ 有燈籠椒啦，青燈籠椒，有辣椒啦，有呢個大辣椒嚟㗎，唔辣㗎嚇，切碎佢，剁碎佢，同埋啲蒜蓉，仲有啲豆豉嘅，仲有啲蔥嘅嚇。好啦，我哋而家咧就要炒矮瓜先啊。เราจะมาผัดมะเขือยาวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาผัดจ้า เราต้องผัดมะเขือยาวก่อนนะคะ ใส่มะเขือยาวเข้าไปเลยจ้ะ ผัดก่อนนะคะ ผัดมะเขือยาวก่อนจ้า 炒咗啲矮瓜先啊。ผัดมะเขือยาวก่อนจ้า เราผัดสักพักหนึ่งเนี่ยไม่เป็นไรจ้ะ เพราะมันอมน้ำมัน ตอนนี้อมน้ำมันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักมันจะคายน้ำมันออกมาจ้ะ ประเดี๋ยวมัน เพราะว่ามะเขือเนี่ยมันมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ มันมีน้ำอยู่ 呢個矮瓜啦，有啲水分㗎嚇，而家就索晒啲油啦，一陣佢會縮埋嘅，佢就會縮晒，因為佢有啲水分啊，使驚啊。ไม่เป็นไรจ้ะ เอาไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวผัด ขอเวลาผัดมะเขือก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ 俾時間啊，兜一兜嗰啲矮瓜先啊。มาแล้วจ้า เราผัดมะเขือได้ที่แล้วก็ตักขึ้นก่อนนะคะ 我哋炒咗矮瓜啦啊，咁啊，潷上碟先啊，潷上碟先，一陣再炒㗎。เดี๋ยวเราจะมาผัดจ้ะ เราผัดให้มันเกือบสุกก่อนนะคะ ผัดให้มันนิ่มก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอล้างกระทะแป๊บหนึ่งจ้ะ มาจ้า เรามาผัดกันเลยจ้า เปิดไฟก่อนนะคะ 開火，放啲油落去，ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ 放啲油落去。放嗰啲辣椒、蒜蓉同埋豆豉放落去，แล้วก็จะใส่พริกกระเทียม แล้วก็เต้าซี่เข้าไป แล้วก็ผัดซะก่อนนะคะ ผัดก่อนจ้า 炒一炒，兜一兜佢先。兜香佢先啊。ตอนนี้ผัดได้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมจ้ะ พอผัดได้ที่แล้ว เราใส่ปลาเข้าไป ใส่เนื้อปลาที่เราทอดลงไป 落啲魚肉落去，落啲青椒落去，ใส่พริกเข้าไปจ้ะ ผัดก่อนนะคะ ปลานี่เกือบสุกแล้วนะคะ เราทอดเกือบสุกจ้ะ ใส่พริกไทยเข้าไป 落啲胡椒粉落去啦。兜得佢啲魚咧，魚肉熟咗先啊。ทีนี้เราก็จะมาใส่มะเขือยาวเข้าไป ตามด้วยซอสหอยนางรม 落啲蠔油落去啦。落啲豉油落去，ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้า ตามด้วยน้ำตาล 落啲糖落去。落啲麻油落去，ใส่น้ำมันงาเข้าไปจ้ะ 炒一炒佢先。
ตามด้วยเหล้าจีนจ้ะ 放啲酒落去啊，放啲酒落去。放啲蔥落去，ใส่ต้นหอมเข้าไปจ้ะ ใส่ต้นหอมเข้าไปผัดนะคะ สวยงามมากเลยจ้า 餸飯啊一流啊，好開胃㗎，咁樣炒，又靚啦，又唔會爛，炒到爛啊！咁樣嘅方法咧最好㗎啦啊！咁啊上碟㗎啦，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค ปิดไฟจ้า โอเค ให้ดูนะคะ โอเคนะคะ สวยงามมากเลยจ้า น่ารับประทานนะคะ มะเขือของเราไม่เละนะคะ ไม่เละนะคะ มะเขือของเราก็สวยงามเลยจ้า โอเคจ้า แค่นี้ละจ้า ไปแล้วจ้า 搞掂晒啦，再見啦，大家，拜拜。